สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้มาดูของเล่นในตำนานนะครับ มันก็คือ ปืนลมไม้ไผ่นะครับบ้านผมเขาเรียกปืนโพลนะครับ นี่ไม้ไผ่เตรียมไว้แล้วนะครับ นึกถึงเมื่อสมัยเด็กๆนะครับ ทำเล่นไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่ต้องซื้อเหมือนปืนบีบีกันไม่ต้องเสียตังค์นะครับ มาเริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวเลื่อยบ้องมันก่อน เลื่อยบ้องไม้ไผ่กัน ลำกล้องมันได้มาแล้ว ทีนี้ทำด้ามจับ ด้ามจับมันครับ อันนี้เดี๋ยวทำ แกนมัน นี่ดำมันทุกคนได้ดำมันมาแล้วนะครับ นี่กระบอกมันครับ นี่ดูครับดูทุกคนดู นี่เรียบร้อยครับ ปืนอัดลมไม้ไผ่นะครับปืนโพลนะครับนี่ปืนโพล เดี๋ยวต้องไปหา ลูกมันมาไอ้นั่นมาใส่นะครับลูกผลไม้นะครับ บ้านผมเขาเรียกว่าลูกไม้ลายนะครับไม่รู้มันจะมีป่ะนะครับเดี๋ยวต้องเดินไปดูนะครับในสวนนะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวก็ต้องใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ แช่น้ำแล้วก็เอามาอุดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองกัน เดี๋ยวลองไปเดินดู ลูกผลไม้ไม่ลายก่อนไม่รู้มีเปล่าในสวน นี่ปืนมันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเดินไปหาลูกไม้ลายนะครับบ้านผมก็เรียกลูกไม้ลายเป็นลูกผลไม้เป็นลูกต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเอาทำเป็นลูก แบบอัดลมมันนะครับ ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่าต้องเดินเข้าไปดูในสวนนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีก็คงต้องใช้ กระดาษหนังสือพิมพ์ แช่น้ำแล้วก็มาทำนะครับ โอ้ไม่น่ามี แม่บอกอยู่ท้ายสวนตรงไหนไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อน โอ้นี่ต้นเจอต้นมันแล้วครับทุกคนแต่ไม่มีลูกนะครับ นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูต้นมันนะครับ นี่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 นะครับต้นมัน เขาเรียกว่าต้นลูกไม้ลายนะครับแต่ว่ามัน มันไม่มีลูกนะครับ ปกติเขาจะใช้ลูกมัน ในการทำเป็นลูกอัดลมลูกปืนมันนะครับ แต่โอ้โอ้นู่นมีครับทุกคนมีมีครับทุกคนนู่นนู่นนู่นเพียบเลยโอ้แต่จะเอายังไงเนี่ย ผมเจอแล้วครับผมเจอแล้ว แต่ผมจะเอายังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีก่อน เจอแล้วครับทุกคนเจอลูกมันแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้ลูกมันนี่แหละครับลูกผลไม้ ชนิดนี้แหละครับ ในการ เอาไปทำเป็นลูกปืนมันนะครับลูกอัดลมมันนะครับ นู่นๆนะครับทุกคนนู่น นู่นนะครับต้นมัน เดี๋ยวผมหาวิธีเข้าไปเอาก่อน โอ้โหติดรั้วลวดหนามอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีก่อน นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูลูกมัน นี่ครับทุกคนลูกมัน เดี๋ยวผมจะตัดเอา เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน จะตัดเอา มีคนถือกล้องให้วันนี้ ตั้งไว้ดีก่อน นี่ได้มาแล้วทุกคน ได้มาแล้วครับนี่ เดี๋ยวเด็ดเอาลูกมันเนี่ย นี่ครับทุกคนนี่ลูกมันนะครับ นี่หน้าตาลูกมันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ทุกคนดู เนี่ยเดี๋ยวเราเอาลูกเนี่ยแหละไปทำเป็นลูกปืนมันนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยว กลับไปที่บ้านกันตามไปที่บ้าน ไปเล่นที่บ้าน มาทีนี้มาลองกันครับ นี่ได้มาแล้ว ทีนี้มาลองกัน นี่นะครับทุกคน ตอกใส่ตรง รูมันนี่เลยนะครับนี่ ตอกให้อัดเข้าไปแน่นๆเลยนะครับนี่ แล้วอีกด้านหนึ่งก็ตอกใส่ไปนะครับนี่ ทีนี้มาลองกันครับ อัดเข้าไป นี่ฟังนะครับ นี่เป็นไงนี่ นี่เป็นไงครับนี่ เป็นไงครับ อีกอีกอีกลูกอีกลูกอีกลูก ฟังเสียงกันฟังเสียงกันฟังเสียง นี่ ใกล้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  นี่เป็นไงนี่นี่ ของเล่น สมัยเด็กๆนะครับไม่ต้องซื้อครับ เพลินแล้วครับทีนี้ทุกคน นี่มาลองอีกมาลองอีกมาลองอีก มาแย่เข้าไปในรูนี้นะครับนี่ นี่เดี๋ยวฟังเสียงนะครับใกล้ๆนี่เป็นไงครับนี่ นี่ แต่เดี๋ยวทีนี้ไปลองยิง จะหาอะไรมาตั้งยิงดูนะครับ ความจะแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปหากระป๋องมาตั้งอ่ะ มาทีนี้เดี๋ยวมาลองยิงกระป๋องกันดูนะครับนี่ขวดน้ำนี่ครับขวดเปล่านี่ครับดูดูว่ามันแรงไหมนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูกัน ทดลองหน่อยทดลองหน่อย เอ้าไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนครับทุกคน <laughs> ยิงไม่แม่น ไม่โดนไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> มือ มือไม่แม่น เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ยิงไม่โดนขนาดใกล้ๆนะครับนี่ดู โอ้โหไม่ล้มเลยเฮ้ย ไม่ล้มไม่ล้มเอาใหม่เอาใหม่เอาอีกเอาอีก โอ้มันครับ ย้อนวัยหน่อยวันนี้ เอาใกล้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  โอ้โหไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดน <laughs> เออ เอาใกล้ๆทีนี้ใกล้ๆดูดูดูก่อนดูนี่นะครับดู ใกล้ๆใกล้ๆเลย ยิง นี่ล้มเลยครับล้มนะครับ แรงแรงแรงใช้ได้ ลองไปทำเล่นดูนะครับทำให้เด็กๆเล่นดู วันว่างๆนะครับ ย้อนวัย ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียสตังค์นะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาทุกคนก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนโชคดีครับ เออเฮ้อ โอ้มัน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  สนุกสนุก เล่นเป็นเด็กๆเลยวันนี้ <laughs> นี่ อืมนี่ไง